ทีมวันพุธค่ะ คนที่เกิดวันพุธในสัปดาห์นี้นะคะ มีเรื่องราวอะไรดีๆนะคะ ที่รอคุณอยู่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดานะคะ เจ้ากรรมนายเวรอยากสื่อสารอะไรกับคุณนะคะ ผ่านไพ่สำรับนี้เอามาดูกัน ใครที่ยังไม่เคยกดติดตาม กดติดตามเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะคะ ไพ่5ใบนี้อยากจะสื่อสารอะไรกับคนวันพุธนะคะ ขอให้โชคดีนะอ่ะ อีกใบหนึ่งนะคะ ใครที่ยังไม่เคยกดติดตามกดติดตามเป็นค่าครูให้มี่ด้วยนะ ใครอยากดูส่วนตัวนะคะ จิ้มไปที่หน้าโปรไฟล์เอามาดูทีมวันพุธจะเป็นยังไงในสัปดาห์นี้ โอ้โห ช่วงเวลาเร่งด่วนมีใครอยากทำอะไรในช่วงนี้ขอให้รีบทำนะคะ เวลาไม่เคยรอใครนะ บอกเลยว่าตัดสินใจทำอะไรทำเลยค่ะนะคะ มีเมตตาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทพเทวดารู้เห็นเป็นใจนะคะ แล้วคุณเองก็เป็นคนที่มีจิตใจดีนะคะช่วยเหลือผู้คนเพราะฉะนั้นผลบุญนะคะ จะหนุนนำคุณในช่วงสัปดาห์นี้อย่างที่บอกว่าเห็นไหมแก้ตรงจุดนะคะ คือทำอะไรในสัปดาห์นี้นะคะ จะผ่านไปได้ปัญหาอุปสรรคต่างๆนะคะ จะได้รับการแก้ไขได้รับการช่วยเหลือนะคะ โอ้โหไพ่ดีมากๆเลยอ่ะ ไปทำบุญทำทานหน่อยนะคะ ช่วงนี้เนาะในสัปดาห์นี้นะคะ ถ้ามีโอกาสทำทานทำบุญใส่บาตรหรือ บริจาคนะคะ ข้าวให้กับน้องหมาน้องแมวหรือสัตว์นะคะ ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราเอ็นดูนะคะทำทานหน่อยหรือหมาจรจัดอะไรเงี้ยค่ะนะคะ ศาลหลักเมืองไปทำบุญหน่อยในสัปดาห์นี้นะคะ ไปขอพรนะใครอยากทำอะไรเนี่ยเป็นช่วงที่บอกเลยว่าอยากทำอะไรให้รีบทำแล้วก็หนุนดวงด้วยการขอพรนะคะ ไปขออนุญาตใครที่ยังไม่เคยไปไหว้ศาลหลักเมืองตามจังหวัดที่ตัวเองอยู่ต้องไปแล้วนะคนวันพุธนะคะ ถ้าอยากให้ธุรกิจการงานหรืองานที่ทำอยู่หรือชีวิตที่มีอุปสรรคตอนนี้ผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ การที่เราไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ศาลหลักเมืองนั่นคือการขออนุญาตอยู่ในพื้นที่ ขออนุญาตทำมาหากิน ขออนุญาต สร้างสัมมาอาชีพในพื้นที่ของท่าน เพราะฉะนั้นนะคะ คนที่มาเจอคลิปนี้ที่เป็นคนวันพุธนะมีโอกาสนะคะ ในสัปดาห์นี้หรือถ้าไม่ว่างในสัปดาห์นี้ก็หาเวลาไปในเดือนนี้หน่อยนะคะไพ่ขึ้นมานะสิ่งที่คุณรออยู่ นะคะ อาจจะได้รับการแก้ไข ทำตั้งใจทำอยากทำอะไรทำเลยนะคะ แล้วก็ขอพรนะคะ อันนี้คือถ้าใครเชื่อว่าสิ่งที่มองไม่เห็นจะช่วยคุณได้ ไปค่ะ ไปศาลหลักเมืองนะคะ ไปขอพรท่าน เด่นมากๆนะคะนี่คือแก้ตรงจุดเลย ถ้าไปคือแก้ตรงจุดอะบอกเลยค่ะ ถ้าใครที่รู้สึกว่าติดขัดอยู่ เอ๊ะ ตั้งใจทำงานและยังไม่เห็นดีขึ้น ลองไปขอพรดูค่ะ นะคะ ขอให้โชคดีเด้อ